คุณครูอีฟครับ ผมรักคุณครูอีฟครับครูคุณครูอีฟใจดีกับผมมากเลยครับ
อีฟค่ะหนูรักคุณครูอีฟนะคะ Teacher ปุ๊กค่ะหนูรัก Teacher ปุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะที่ดูแลหนูตอนป่วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูอีฟ Teacher ปุ๊ก และ Teacher เจมส์ที่สอนหนูทุกวิชา คุณครูทั้งสามท่านทำให้หนูมีความสุข หนูรักคุณครูทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีครับคุณครูอีฟกับ teacher ปุ๊กครับไอไอเดียขอโทษที่ไอเดียที่ที่แล้วแต่ไอเดียก็ดีอยู่ที่เดียได้เป็นลูกศิษย์ของครูอีฟกับ
ขอบคุณค่ะ
teacher ปุ๊กครับ
หนูขอบพระคุณคุณครูอีฟ Teacher ปุ๊ก Teacher เจมส์ป้าเนนนี่ ที่รักและที่ดูแลหนู หนูรักคุณครูทุกคนค่ะ
แค่นี้นะ
ขอขอบคุณครูอีฟครูปุ๊กและ Teacher เจมส์ที่อบรมสั่งสอนกับซัน ขอบคุณป้าเนนนี่ที่ดูแล Thank you Teacher James I love you so much. You been teach me.
ขอบคุณครูอีฟ teacher เจมส์ teacher ปุ๊กที่เคยสั่งสอนหนูเคยบอกหนูหนูรักคุณครูทุกคนนะคะ
รักคุณครูอีฟรัก Teacher ปุ๊กรัก Teacher เจมส์ขอบคุณที่สอนหนูมา ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ผมขอขอบคุณคุณครูอีฟ คุณครูปุ๊ก คุณป้าแนนนี่มากๆนะครับ ที่ดูแลอบรมสั่งสอนผมและเพื่อนๆเป็นอย่างดี ผมรักคุณครูทุกคน
คุณครูอีฟ
มากๆนะครับ
คุณครูอีฟเป็นครูที่น่ารักที่สุดเลย หนูจะจดจำตลอดไปค่ะ สวัสดีครับครูอีฟ หนูรักครูอีฟ หนูขอบคุณที่สอนให้หนูมีความเป็นระเบียบ มีความรู้ หนูจะคิดถึงครูอีฟทุกวัน และ Teacher ปุ๊ก หนูขอบคุณที่แปลภาษาอังกฤษให้ครับ หนูขอบคุณป้าเรนนี่ที่ตักข้าวให้หนูทุกวัน หนูรักทุกคนครับ
อุ๊ย ขอบคุณที่ช่วยดูแลและสั่งสอนค่ะใบบุญรักคุณครูเอใบบุญรัก
ขอบคุณครับ
Teacher บุ๊กใบบุญรักว่าแนน I love you เจบุญรักบ๊ายบาย
ส วัสดีคร ครูอีฟ Teacher ปุ๊ก ป้าแนนนี่ ผมขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านที่อบรมให้ความรู้และสั่งสอนพวกเรา ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา พวก พวกผมจะจดจำรักและบูชาครูตลอดไปครับ
สวัสดีครับคุณครูอีฟผมรักคุณครูอีฟมากนะครับ
สวัสดีครับ
ขอให้คุณครูอีฟสุขภาพแข็งแรง และดูแลตัวเองดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
รักคุณครูอีฟมากนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลและสั่งสอนครับ ไม้รักครูอีฟครับ ไม้รักครูปุ๊กครับ ไม้รักป้าเนนนี่ครับ I love Teacher James. Good luck.
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญูโรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทา มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
Um, I, I think the class wouldn't work without two people, um, Panani and uh, Teacher Pook. The, the work and the effort that you put into the class and into every day is extraordinary, and um, I don't think the class would be where they are without you. So um, thank you very much for making my job easier, um, and thank you very much for helping the class like you do every day. Um, I hope that you have a wonderful Uh, Teacher Eve, thank you very much for um, the opportunity um, that you've given me over the last year. I am extremely grateful, and um, I will miss you very much when I leave. Um, we've had some very good times, and you've looked after me like my mother in England <laughs> would do. Um, I, I, I just want to say thank you very much, and um, I wish you a, a wonderful and happy retirement next year, and um, a wonderful and happy life as well. Thank you very much.